สวัสดีค่ะ FC พี่แม่มาตามหาพี่ทองเอกกับพี่ทองทิวนะคะ วันนี้อากาศดีน้องไม่ยอมเข้าบ้านเลยค่ะ น้องอยู่ที่สวนนะคะ เมื่อกี้น้องนอนอยู่ในมุมข้างในเนี่ยค่ะ แม่จะปูผ้าไว้ให้น้องนอนนะคะ ตามโคนต้นไม้ค่ะ ไม่ลูก เรียกหาแม่นี่ทำไม หิวเหรอลูก หิวอาหารแม่ก็เอาไว้ให้แล้วไง แม่เอาอาหารไว้ให้หนูแล้วไงลูก ทำไมหนูไม่ไปกินกัน มีแดดอ่อนๆนะคะ ที่สวน แต่ว่าร่มเย็นค่ะ อากาศไม่ร้อนนะคะ อุ๊ย แล้วจะมาเดินวนพันอะไรขาแม่ล่ะลูกเอ้ย ดูนะคะ อ้อนอยากได้อะไรจากแม่เลยฮะ อ้อนอะไรลูก อ้อนอะไร อ้อนจะเอาอะไรอีก อาหารแม่ก็วางไว้ให้แล้วไงก็ไปกินสิลูก เมื่อกี้เขานอนอยู่แม่กะจะถ่ายให้ FC ดู ว่าแต่ละมุมแต่ละคนอยู่แบบไหน แต่พอแม่เดินเข้ามาปุ๊บรีบวิ่งมาหาแม่ปั๊บเลย ไหนหนูนอนตรงไหนลูกเมื่อกี้ แต่ละคนนอนตรงซุกตรงไหนกัน ฮะ ครับลูก ทำไม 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 แมวส้มสองหนุ่มนะคะ ครับ ทำไมลูก ทำไม นี่ใครพี่ทองทิว อันนี้พี่ทองเอก อันนี้พี่ทองทิว ใช่ไหมลูก พี่ทองทิว พี่ทองเอกกำลังเกาะหลังแม่อยู่ โอ้โอ้โอ้ปีนหลังแม่ โอ้ยปีนขึ้นหัวแม่ ปีนขึ้นหัวแม่ โอ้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 พี่ทองทิวอะไรเนี่ย ฮะ พี่ทองเอกลงมาลูก ลงมา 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 พี่ทองทิวอยู่ข้างหน้า พี่ทองเอกอยู่ตนหัวแม่ โอ้ลูกเอ้ย อยากกินอะไรลูก ไหนอยากกินอะไร บอก FC สิ บอก FC สิลูก จะกินหนมเหรอลูก โอ้ยหนมแม่ก็ ตังไม่พอซื้อนะลูกนะ เฉพาะอาหารพวกหนูก็ วันละ100 กว่าบาทแล้วนะลูกนะ ขนมนานๆกินทีนะลูกนะ นะ แม่กินทุกวันไม่ไหวลูก กินทุกวันไม่ไหวนะลูกนะ อ้อนมากมายอ้อนมากมาย อ้อนมากมาย FC ดูทองเอกนะคะ ความอ้อนของเขาเขาจะมาหอมแม่ให้ได้ แล้วอย่างนี้จะไม่ให้แม่ใจละลายได้ไงใช่ไหม จะไม่ให้แม่ใจอ่อนได้ยังไง ปนเป็นปนเปี้ยนอยู่อย่างเงี้ยหอมหน้าหอมหลังอยู่อย่างเงี้ย ดูนะคะ FC ดูคนหนึ่งอยู่บนตักคนหนึ่งเคี้ยขาแม่ เดี๋ยวแม่เข้าไปดูในบ้านก่อนนะลูกนะว่าขนมมันมีเหลือไหม เดี๋ยวแม่เข้าไปดูในบ้านก่อนนะลูกนะ แม่ไปดูให้ว่ามีขนมเหลือไหม รักกันลูกรักกันพี่น้องรักกันนะ พี่น้องรักกันลูกพี่น้องรักกัน ทองเอกกับทองทิว รักกันลูก ขอบคุณนะคะ FC เมตตาพวกผมด้วยนะครับใช่ไหมลูก ติดตามดูพวกผมด้วยนะครับ